ไปอาบน้ำก่อนไปจีน่าไปลูกไป ไปอาบน้ำไป ไม่อาบ ไปอาบน้ำไปนอนตากแดดก่อนเนอะ นอนตากแดดนอนตากแดด เดินไม่รอดแล้วท้องโตมากรอบนี้ จีน่าท้องโตจัง เออจีน่าไม่อาบน้ำเหรอไปอาบน้ำไปตากแดดก่อนเนอะ เดินที่แห้งๆไงหน่อยอย่าเดินลงโคลนทำไมฮะ เดินที่แห้งๆท้องโตมากรอบนี้ มันอยู่ข้างล่างตลอดเขาเขาลงอาบน้ำตลอดเลย อาบน้ำไปหน่อยไปไปแช่ตัวเย็นนะเดี๋ยวกลับมานอนที่เดิม นอนตากแดดก่อน ตากแดดแล้วค่อยลงอาบน้ำ ตากแดดก่อน เคล็ดลับของหมาก่อนลงน้ำ ตากแดดแล้วก็ลงน้ำ ไปกลับมานอนที่ร่ม ใกล้แล้ว ใกล้จะเบ่งตัวป่วนออกมาเต็มบ้านแล้ว